กาญจนบุรี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ร่วมกับนายกเล็กหนองรี ประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจและความปลอดภัยปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลาประชาคมวัดลำอีซู ตำบลหนองรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี นายไพบูลย์ อินทบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ จัดโครงการประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจและความปลอดภัยแก่ประชาชนที่อยู่รอบพื้นที่ป่าอนุรักษ์ โดยมีนางสาวพชรวร เพลงปาน กำนันตำบลหนองรี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 หมู่ 6 หมู่ 7 และหมู่ 10 และประชาชนที่มีบ้านอาศัยรวมทั้งทำการเกษตรอยู่โดยรอบพื้นที่ป่าอนุรักษ์จำนวน 50 คนเข้าร่วมประชุม โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ มีนางสาวลำยองยิ้มใหญ่หลวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีเป็นประธานเปิดโครงการ นางลำยองยิ้มไหลหลวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีกล่าวว่า ปัญหาช้างป่าและสัตว์ป่าที่ส่วนหนึ่งออกมาหากินนอกพื้นที่อนุรักษ์ ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่พื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่อยู่อาศัยและบางแห่ง รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ทั้งแก่ประชาชนและแก่ตัวช้างป่าหรือสัตว์ป่า การเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการพื้นที่อนุรักษ์ ให้มีศักยภาพในการรองรับประชากรช้างป่าและสัตว์ป่าให้ได้มากขึ้น การจัดทำแนวป้องกันช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ และจัดให้มีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังผลักดัน และควบคุมช้างป่าและสัตว์ป่าที่ออกมานอกพื้นที่อนุรักษ์ รวมถึงการเพิ่มศักยภาพในการแก้ไขปัญหา ด้วยการให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา จึงเป็นอีกแนวทางสำคัญที่จะลดผลกระทบจากปัญหาที่เกิดขึ้น ผ่านกระบวนการการประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจ และความปลอดภัยแก่ประชาชนที่อยู่รอบพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เพื่อสร้างให้เกิดความร่วมมือระหว่างประชาชน และหน่วยงานภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรม ในการประชุมครั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการประชุมจะได้รับความรู้ในการนำไปปฏิบัติเพื่อลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน รวมทั้งมีความเข้าใจอันดีระหว่างเจ้าหน้าที่และชุมชน ในการจัดการแก้ไขปัญหาช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ การที่มีวิทยากรมาให้ความรู้จะสร้างความเข้าใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการประชุมได้เป็นอย่างดี ด้านนายไพฑูรย์ อินทบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระกล่าวว่า โครงการประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจและความปลอดภัยแก่ประชาชน ที่อยู่รอบพื้นที่ป่าอนุรักษ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของราษฎรและชุมชน ในการแก้ไขปัญหาช้างป่าและสัตว์ป่า ที่ออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ เป็นการส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างเจ้าหน้าที่และชุมชนในการจัดการแก้ไขปัญหาช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ จะทำให้ลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของราษฎร รวมทั้งสวัสดิภาพของสัตว์ป่าที่ออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ และให้ประชาชนเป็นสื่อกลาง ในการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ทำความเข้าใจกับชาวบ้านและชุมชน ในการเฝ้าระวังช้างป่า และสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เชื่อว่าผู้เข้าร่วมโครงการประชุมจะได้รับความรู้ในการนำไปปฏิบัติ เพื่อลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน รวมทั้งมีความเข้าใจอันดีระหว่างเจ้าหน้าที่และชุมชน ในการจัดการแก้ไขปัญหาช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวารินรายงาน